สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ตรวจสอบไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์เมื่อช่วงเช้านะครับเราอัปเดตเรื่องของค่าแสง ยู วี ตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยแล้วใครที่ตื่นมาไม่ทันวันนี้มาติดตามอีกรอบนึงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาจับตากันในวันนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เป็นต้นไปนะครับพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอื่นๆเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวี The Weather Company นะครับคุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั่นก็คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินฟ้าๆคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นเริ่มมีการแผ่ลงมาปกคลุมในบางพื้นที่แล้วนะครับนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนทำให้วันนี้ต่ำสุดอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับสิบเอ็ดองศาเซลเซียสในขณะที่พื้นที่อื่นๆของพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเช้านี้เริ่มเย็นๆแล้วนะครับแต่บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับเนื่องจากความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมากสูงสุดวันนี้ครับไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสในบริเวณทางตอนกลางของประเทศคำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้ครับพบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นมีการแผ่ลงมาปกคลุมในหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเกือบทั้งภาคนะครับภาคเหนือทั้งภาคพรุ่งนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่จะลดลงนะครับในขณะที่บริเวณตอนกลางคาดการณ์นะครับว่าพรุ่งนี้เราตื่นมาคงจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆสบายๆ คำนวณต่อไปอีกนะครับจนถึงวันพฤหัสบดีพบว่าบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนบนก็เริ่มได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆกันบ้างนะครับแต่ว่าความหนาวเย็นที่มาเยือนในครั้งนี้จะแตกต่างกับครั้งที่ผ่านๆมานะครับครั้งที่ผ่านมานั้นหลายพื้นที่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยนะครับพบว่าท้องฟ้าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียวจึงทำให้แสงแดดในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับดังนั้นใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังหน่อยเพราะว่าสิ่งที่ตามมาพร้อมกับแสงแดดก็คือแสง ยู วี นะครับเรามาตรวจสอบแสง ยู วี ล่าสุดณวันนี้พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับถือว่าแสง ยู วี ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างในจังหวัดสงขลาอยู่ที่ระดับ สิบเอ็ด นะครับภาคใต้ตอนบนอยู่ที่ระดับ สิบ ส่วนตอนบนจนถึงตอนกลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับซึ่งแสดงสัญลักษณ์ตั้งแต่สีส้มเป็นต้นไปไปจนถึงสีน้ำเงินนั่นก็หมายความว่าแสง ยู วี นั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับดังนั้นใครที่จะต้องออกทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะหลัง สิบ โมงเป็นต้นไปคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับใส่เครื่องแต่งกายมิดชิดรวมไปถึงทาครีมกันแดดด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ นอกจากจะต้องระวังเรื่องของแสง ยู วี แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำกันก็คือการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับเมื่อใดก็ตามที่มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเนี่ยนะครับก็ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับท้องทะเลคลื่นก็จะสูงเรามาดูภาพรวมวันนี้นะครับในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นในพื้นที่ภาคเหนือนะครับเช้านี้อุณหภูมิยังสามารถที่จะลดต่ำลงไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่สิบเอ็ดองศาสูงสุดอยู่ที่สามสิบสององศาเซลเซียสขึ้นไปบนยอดดอยครับพบว่าอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามถึงเก้า องศาเซลเซียสไปที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับเช้านี้อากาศ เย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิยังสามารถที่จะลดต่อไปได้อีกประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่สิบสี่ครับสูงสุดอยู่ที่สามสิบองศาขึ้นไปบนยอดภูครับอากาศหนาวอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียสนะครับ มาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับอุณหภูมิในเช้าวันนี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนครับยังสามารถที่จะลดลงต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส ไปต่อกันที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ อากาศเย็นในตอนเช้านะครับกับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับต่ำสุดวันนี้อยู่ที่สิบเก้าองศาสูงสุดวันนี้อยู่ที่สามสิบสามองศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ไปที่ภาคใต้กันบ้างนะครับฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆเฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ต่ำสุดวันนี้ยี่สิบสองนะครับสูงสุดวันนี้ประมาณสามสิบสามองศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปทะเลอาจจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งนะครับเฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่ต่ำสุดวันนี้ยี่สิบสามองศาครับสูงสุดวันนี้สามสิบห้าองศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร มาที่กรุงเทพมหานครนะครับมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่นั้นเป็นบริเวณที่อยู่ติดติดกับทะเลนะครับต่ำสุดวันนี้ยี่สิบสี่องศาครับสูงสุดวันนี้สามสิบสามองศาเซลเซียสสิ่งหนึ่งที่อยากที่จะย้ำเตือนกันสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณตามแนวชายฝั่งรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของคลื่นกราฟิกตรงนี้แสดงความสูงของคลื่นที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นะครับบริเวณที่มีสีเขียวสีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรวันนี้เนี่ยนะครับพบว่ามีหลายจุดเลยทีเดียวที่น่าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางตอนบนของฝั่งอ่าวไทยนะครับตามแนวชายฝั่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรรวมไปถึงทางตอนล่างนะครับตามแนวชายฝั่งของบริเวณจังหวัดยะลานราธิวาสพรุ่งนี้ครับคำนวณต่อไปพื้นที่สีเขียวสีเหลืองนั้นจะเพิ่มมากขึ้นนะครับไล่ยาวตั้งแต่ตอนบนมาจรดบริเวณทางตอนล่างเลยทีเดียวแน่นอนครับสิ่งที่ตามมานั้นอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งแล้วก็ชาวเรือที่จะออกเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ต่อจากนี้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐตอนนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ